มีลิ้นจี่ไทยนะคะนี่นะคะ อันนี้มันลูกอะไรเตย
ฮะ
ลูกไอ้
เขาเรียกอะไรอ่ะไอ้
ลูกคล้ายๆลูกท้อนะลูกอะไรลูกพลับ
พับลูกพับใช่พี่อ้อม ลูกพับใช่ลูกพับค่ะ
เขาซื้อลูกพลับ เดี๋ยวป้าจะมาซื้อลูกลิ้นจี่หน่อยนะคะ ตลาดเมืองนอกก็เหมือนกัน
ไม่รู้จะเอาลูกไหนดีอ่ะ เอาสักลูกหนึ่ง
ลูกละปอนด์50
ใช่
เอามาให้พี่ลูกนะ
เพราะว่ามันถูกแล้วก็มันกินดีอ่ะเนาะ
พี่นะไม่กินลงโลชอบ
เอาจริงเหรอ โอเคไหมเนี่ย
ลูกมันใหญ่จริง
ใหญ่มากเบิ้งเลยอ่ะ
ๆร้านเนี่ยเขามีพริกขายเขาไม่แพงที่จะมาซื้อพริกร้านนี้
อ๋ออะไรนู้นเหรอเป็นแพ็คๆกันนะ2 ปอนด์
ถูกกว่าของ
ของแขกเหรอ
ถูกกว่าแขก
ถูกกว่าของแขกเองโอ้ยเรื่องไม่ถูกกว่าพี่อ้อม
ก็วันนั้นเราพริกเม็ดแดงสวยเลยนะ ก็ตั้งแต่วันนั้นพี่มาเห็นแต่วันนี้ยังไม่ได้ดูนะคิดว่ามันมีเหมือนกัน
ฮะ ของพี่ลูกหนึ่งของเตยลูกหนึ่งนะเนี่ย
พี่ไม่กล้าซื้อเพราะไม่เคยไง
ไม่เอาดีกว่า
ไม่รู้รสชาติมันเป็นยังไงฝรั่งอะไรแปลก
ก็เดี๋ยวเอาส้มเดี๋ยวเอาส้มหน่อย
โล1ปอนด์29
ฮะ โลหนึ่งโล3
กิโล2 ปอนด์
ปอนด์ค่ะ ไม่เอาไอ้เนี่ย
ส้มสวยมากเลย
ไม่อยากเอาใบเลย ที่บ้านไอ้ร็อกชอบกินส้มไงพี่
แล้วเป็นไงบ้างงาน
งานโอเคค่ะตอนนี้ enjoy แล้ว
enjoy เข้าที่แล้ว
ประชุมทุกวันเลยช่วงนี้เพราะว่า เขาจะอัปเกรดไอ้นี่ไงอัปเกรดเขาเรียกอะไรนะ ออฟฟิศอะไรต่ออะไรอย่างงี้ไง
บางครั้งทีไปงานใหม่ก็ดีเพราะว่า ตอนที่เราย้ายใหม่ๆเราก็คงจะไอ้นั่นหน่อย พอไปทำแล้วก็ชอบ
นั่นเนี่ยตอนแรกไงคิดว่าจะ
บรรยากาศมันใหม่ บรรยากาศมันไม่ใหม่ไงเหมือนกับลุงโล
เดี๋ยวซื้อมะม่วงหน่อย
อยู่ที่ไหนนานๆแล้วมันไม่อยากจะออกบรอกโคลีก็สวยมากเลยบรอกโคลี
มากเลยอ่ะ ถูกมากอ่ะ
สตรอเบอรี่ สวยอ่ะสวย ไอ้เตยชอบกินมะม่วงมาก
ชอบค่ะ
พี่เห็นซื้อไปก็บางทีเน่าทิ้งเลย
ซื้อไปก็บางทีก็ได้กินมั่งไม่ได้กินมั่งเพราะว่าไม่มีเวลาไงแต่ก็ชอบพอเห็นแล้วก็
เพราะว่ากินมันเห็นแล้วมันสวยอะนะ
ใช่เห็นแล้วอยาก มันถูกด้วยไม่หรอ
มันมองดูมันสวย
มันถูกด้วยไง
ๆเดินล่อมาตรงนี้หน่อย
บรอกโคลี่พี่เอาบรอกโคลี่ไหม คนละครึ่งเพราะว่าเตยกินไม่หมดอ่ะมันเยอะเกิน
ไปเตยลูกมีหลายคนก็เอาไปเถอะ เอาไปเถอะ
เอาทั้งอันเลยเหรอ
กำลังจะเดินไปดูพริก มีพริกโอ้ยต้น พริกสด หาพริกสด กะหล่ำ ขิง ได้พริกแล้วนะคะซื้อสัก3 แพ็คเลย พริกแดงๆตามหาพริกแดง
ซื้อนี่ไปฝากแม่ย่ากับพ่อปู่
โอเคนี้นะคะกับการช้อปปิ้ง
ใช่กินเที่ยว